สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนของคุณครูภูวรินทร์ดอกเทียน หรือคุณครูโดนัทนะคะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดวังจิกค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการแต่งประโยคค่ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ นักเรียนดูในรูปนะคะ ถามว่าในรูปเนี่ยมีใครบ้าง ง่ายๆเลย 1 มีคุณครูและ 2 มีนักเรียนนั่นเอง แล้วคุณครูกับนักเรียนกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย คุณครูกำลังถือสมุดหนังสือกำลังเล่านิทาน ถ้าคุณครูเล่านิทานแสดงว่านักเรียนกำลังฟังนิทานนั่นเอง นักเรียนเห็นคำว่าคุณครูเล่านิทานไหมคะ หรือนักเรียนฟังนิทาน แค่นี้ก็เรียกว่าเป็นประโยคแล้วนะคะ เพราะประโยคเนี่ย การแต่งประโยคนะคะ คือการนำคำมาเรียบเรียงให้มีความหมายว่าใครทำอะไร หรือใครเป็นอะไร มีทั้งคน พืช สัตว์ สิ่งของ หรืออะไรก็ได้ แค่ให้รู้ว่าทำอะไรหรือเป็นอะไร เท่านั้นก็เรียกว่าเป็นการแต่งประโยคแล้วค่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ ในรูปนะคะ มีรูปสุนัขอยู่ สุนัขกำลังทำอะไร กำลังกินอาหารแน่ๆเลยนะ ได้แล้วหนึ่งประโยค สุนัขกำลังกินอาหาร หรือสุนัขกินอาหาร ก็เป็นประโยคแล้ว หรือมาดูลักษณะของสัตว์ก็ได้ ลักษณะของสุนัข ว่ามันมีขนสีอะไร สุนัขมีขนสีขาวและส้ม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคแล้วนะ หรือบางคนแต่งแบบนี้ก็ได้นะ สุนัขมีสี่ขา ก็เรียกว่าประโยคเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาลองช่วยคุณครูแต่งประโยคจากภาพนะคะ อย่างแรกเลย เวลาเราเห็นภาพปุ๊บ เราต้องนึกก่อนเลยว่าในภาพเนี่ยมีใคร หรือมีอะไรอยู่ในภาพ ใครน้ออยู่ในภาพ หนึ่งเลยก็ต้องมีเด็กผู้หญิง เห็นเด็กผู้หญิงผมยาวเลยต้องเป็นเด็กผู้หญิงแน่นอน มีขนตาด้วย แล้วก็มีเด็กผู้ชายใส่เสื้อกล้าม ผมสั้น รู้แล้วว่ามีใครก็คือมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย และถามว่าเขาทำอะไรกันอยู่ รู้แล้วว่าใครก็ต้องดูว่าเขาทำอะไรด้วย เขากำลังตีแบดมินตัน ทีนี้เราก็เอามาแต่งประโยคได้แล้วก็คือ เด็กผู้หญิงตีแบดมินตันได้ประโยคแล้ว หรือเด็กผู้ชายตีแบดมินตัน แค่เพียงเราบอกว่าใครกำลังทำอะไรก็ถือว่าเป็นการแต่งประโยคเลยนะคะ มาลองดูอีกรูปนะคะ ในรูปอย่างแรกเลยที่ครูเคยย้ำไปก็คือต้องดูว่ามีใครหรืออะไรอยู่ในภาพ มีใครนะ เป็นเด็กผู้หญิงแน่ๆเลย เพราะว่ามีขนตาด้วยแล้วก็ผมยาวๆ อาจจะเป็นแม่ก็ได้ เป็นพี่ก็ได้พี่สาว หรือเป็นป้าหรือเป็นน้าก็ได้ พอรู้แล้วว่าเป็นใคร เราก็ต้องดูว่าทำอะไร แต่ในรูปเนี่ยไม่รู้ว่าเขาทำอะไร งั้นเรามาดูดีกว่าว่าเขาเป็นอะไร เป็นอะไรนะในรูป เป็นตำรวจหรือเปล่า ตำรวจเขาไม่ถือสายยางฉีดน้ำแน่ๆเลย เป็นพยาบาลหรือเปล่านะ หรือเป็นคุณหมอ ก็ไม่ใช่ เพราะเขาถือสายยางไว้ฉีดน้ำ แสดงว่าต้องเป็นนักดับเพลิง เพราะงั้นเราแต่งประโยคได้แล้วก็คือ เด็กผู้หญิงเป็นนักดับเพลิง หรือแม่เป็นนักดับเพลิง พี่เป็นนักดับเพลิง ตาเป็นนักดับเพลิง หรือน้าเป็นนักดับเพลิง ก็คือง่ายเลยนะ ครูบอกสูตรไปแล้วก็คือการแต่งประโยคเนี่ย เราต้องดูว่าใครทำอะไร หรือถ้าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เราก็ดูว่าเขาน่ะเป็นอะไรอยู่ แค่นั้นเอง และที่สำคัญคือมารยาทในการแต่งประโยค 1. ไม่ทำกระดาษให้ยับยุยี่ฉีกขาด มันจะมีเด็กบางคน นักเรียนบางคน คุณครูโดนัทเคยเห็น ชอบเอามือเท้าลงไปกับกระดาษอย่างนี้ แล้วก็เวลาจะเขียนปุ๊บก็ดึงศอกออกมา กระดาษก็ขาดก็ยับยุยี่ อย่างนี้ถือว่าไม่ควรทำนะคะ ไม่ถูก เราต้องดูแลรักษาสมุดหนังสือที่เราใช้งานทำงานนะคะ ต่อมาคือเขียนให้อ่านง่าย ลายมือสวย เขียนหัวกลมๆ ขีดเส้นให้ตรง บางคนมาเนี่ยครูนึกว่าเอาไก่ เคยเห็นตีนไก่ไหมคะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ย สามตีนของมันนะคะ เหมือนเอามาแปะแปะแปะใส่สมุด อย่างนั้นเลย และอีกเรื่องที่ครูจะบอกนะคะ คำว่าตีนกับคำว่าเท้าเนี่ย เท้านี่ใช้กับมนุษย์หรือคน ส่วนตีนนี่ใช้กับสัตว์นะคะ ไม่ถือว่าเป็นคำหยาบ แต่ถ้าใช้คำว่าตีนกับคนเมื่อไหร่เนี่ย ถือว่าเป็นคำหยาบทันที เพราะงั้นเวลาเราจะเรียกตีนไก่ ต้องเรียกว่าตีนไก่นะคะ ไม่เรียกว่าเท้าไก่ เผื่อมีใครสงสัยว่าทำไมครูถึงพูดคำว่าตีนไก่ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ดูข้อ 3 ไม่ขีดฆ่าหรือเขียนทับลงในกระดาษ เพราะว่าเรามียางลบไง ไม่เอาปากกา ไม่เอาดินสอมาขีดขีดขีดอย่างนี้ หรือเขียนทับอย่างนี้ ถือว่าไม่โอเค เราต้องลบ ที่สำคัญคือต้องลบให้สะอาดด้วย เพราะว่าถ้าหนูลบไม่สะอาดแล้วเขียนทับลงไปอ่านไม่ออกนะคะครูอ่านไม่ออกบางทีก็ไม่รู้มันคือตัวอะไร และข้อสุดท้ายคือ 5 ต้องกระชับและไพเราะ ห้ามใช้คำหยาบในการแต่งประโยคนะคะ หรือแต่งประโยคอะไรที่มันสื่อไปในทางที่ลามกก็ไม่ได้ครูเคยเจอนะบางคนแต่งเกี่ยวกับเรื่อง ลามกไม่ถูกนะคะ ถือว่าไม่มีมารยาทในการแต่งประโยคสำคัญเลยต้องกระชับและไพเราะ มาเดี๋ยวมาช่วยคุณครูโดนัทนะคะ เรียงประโยคให้ถูกต้อง อย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าใครใช่ไหมคะ สีขาว แมวมี อันไหนเป็นคน อันไหนเป็นสัตว์ อันไหนเป็นสิ่งของนั่นแหละ คือขึ้นต้นเลย แมวใช่สัตว์ไหม ไม่ใช่ สีขาวนี่มันใช่คนไหม ไม่ใช่ งั้นข้ามเลย ไปดูคำว่าแมว แมวใช่สัตว์ไหม ใช่ งั้นแสดงว่าแมวคือที่หนึ่งแหละ แมว แมวสีขาวมีได้ไหม ไม่ใช่ ก็ต้องแต่งว่าแมวมีสีขาว ได้แล้วหนึ่งประโยค มาดูประโยคที่สอง เป็นแม่ค้าแม่ ใครดีกว่า อย่างแรกต้องดูว่าใคร ใครเป็นอะไรใช่ไหม ใครก็ต้องดูว่าไหนเป็นคน เป็นเนี่ยไม่ใช่แล้วคำว่าเป็นไม่ใช่แล้วคำว่าแม่ค้า ก็ไม่ใช่แล้ว แต่คำว่าแม่ คำว่าแม่นะคะ เป็นใครใช่ไหม ใครก็คือแม่นั่นเอง แม่ขึ้นต้นและ แม่เป็นแม่ค้า ใช่ไหมนะ คำตอบคือถูก เรียงถูกก็คือแม่เป็นแม่ค้า ต่อมานะคะ น้ำกินนก ได้ไหมเนี่ย น้ำกินนก น้ำที่ไหนมันกินนกได้ ไม่มี แสดงว่าต้องเรียงเป็นหนึ่งเลยต้องดูใคร ใครในที่นี้คือนก นกน้ำกินได้ไหม ไม่ได้ ต้องเป็นนกกินน้ำ ต่อมาข้อสุดท้าย แตงโมพ่อปลูก ถูกไหมเนี่ย แตงโมพ่อปลูก งั้นเรามาดูว่าใครก่อนดีกว่า ใครในที่นี้นี่ ก็คืออาจจะเป็นคน เป็นสัตว์ หรือเป็นสิ่งของ ใครในที่นี้ก็คือพ่อนั่นเอง เพราะว่าแตงโมปลูกพ่อไม่ได้แน่ๆ แตงโมไม่มีมือ แสดงว่าก็ต้องเป็นคุณพ่อ ปลูกแตงโม ง่ายเลย การแต่งประโยคเป็นเรื่องง่ายแค่นิดเดียว แค่เราดูว่าใครทำอะไรหรือใครเป็นอะไรนั่นเองนะคะ สรุปแล้ว ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ